สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การติดตั้งตัว MySQL ก่อนนะครับ ในกรณีที่เรายังไม่เคยมีการติดตั้งตัว MySQL มาก่อน ผมเลือกใช้ตัวเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์จุดหกเจ็ด ใครจะใช้เวอร์ชันสูงกว่านี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ กด run ไปหนึ่งครั้ง จากนั้นเรากด next ไปนะครับ เลือกติดตั้งเป็นแบบ complete นะครับจะได้ไม่ต้อง ลงอีกที่หลังนะครับ จากนั้น install ไปนะครับ แล้วก็รอไปนะครับ กด yes หนึ่งครั้งนะครับ Windows เจ็ด มักจะชอบชอบถามนะครับว่า ให้เราต้องตอบว่ายินดียินยอมจะติดตั้งตัวนี้หรือเปล่านะครับ yes ไป อันนี้จะเป็นส่วนของโฆษณานะครับ ไม่มีอะไรกด next ไป ถ้าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ก็คือตัว MySQL ตอนนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่ยังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเข้าไปทำการกำหนดค่าต่างๆ ให้กับตัว MySQL ก่อนนะครับ กด finish ไปนะครับ ในถ้าเป็น Windows เจ็ด เนี่ยมักจะไม่ขึ้นหน้าต่าง ให้เรากำหนดค่านะครับ เราต้องไป เรียกขึ้นมาเองนะครับ เราก็ไปที่เมนู Start จากนั้นไปที่ตัว MySQL นะครับ เลือกตรง MySQL Server Instance Config Wizard นะครับ คลิกไปนะครับ กด Yes อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างให้เรา กำหนดค่าต่างๆนะครับ เรากด next ไป นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงค่าอะไรนะครับ เลือกเป็น Detail Configuration นะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการกำหนดประเภทของเซิร์ฟเวอร์นะครับให้เราเลือกเป็น Server Machine นะครับ กด next ขั้นตอนนี้ก็ให้ใช้ค่าของตัว MySQL ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ next ไป หน้าต่างนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าตัว ข้อมูลนะครับ หรือตัว Data จะไปติดตั้งที่ตรงไหนนะครับ เราไม่ต้องไปแก้ไข นะส่วนนี้ก็จะเป็น ให้เรากด next ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ก็คือจะเป็นการกำหนด พอร์ตนะครับ ให้กับตัว MySQL ว่าเราจะเลือกใช้ พอร์ตตัวไหนในการที่จะ ติดต่อกับตัว MySQL นะครับ หลายโปรแกรมเนี่ยก็จะใช้ตัว สามสามหกศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดเป็น สามสามหกศูนย์ เนี่ยก็อาจจะไปชนกับโปรแกรมอื่นๆได้นะครับท่านให้เราเลี่ยงไป ผมไม่ใช้เป็น สามสามศูนย์หกศูนย์ นะครับ แต่ตรงนี้ต้องจำไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งตัวโปรแกรม โอ พี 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 เนี่ย จะต้องใช้ค่านี้เป็นการกำหนดด้วยเช่นกันนะครับ กด next ไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นการกำหนดการใช้ภาษานะครับมันถ้าเราไม่กำหนดเนี่ยเวลาเรานำเข้าตัว ยี่สิบเอ็ด แฟ้มเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องอ่านภาษาไทยไม่ออกนะครับ ให้เราเลือกเป็นตัว manual selected ตัวนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเลือก drop down ลงมาให้เลือกเป็น ที ไอ เอส หกสองศูนย์ นะครับ อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ หลายคนจะลืมติ๊กตรงนี้นะครับ จากนั้นกด next ไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ให้เราตั้งชื่อนะครับตัว Service ของตัว MySQL นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ โปรแกรมส่วนใหญ่ก็จะใช้ default ที่ตัว MySQL กำหนดมาคือ MySQL นะครับ นั้นผมแนะนำให้เราเลี่ยงไปใช้ตัวเป็น MySQL ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ จากนั้นกด next ไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราต้องกำหนดนะครับ แล้วก็ต้องจำนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่ในการกำหนดค่าของโปรแกรมด้วยนะครับ ก็คือตัว password ที่จะที่จะติดต่อกับตัว MySQL นะครับ ตัว user จะเป็น root อยู่แล้วนะครับ R O O T root นะครับ เพราะฉะนั้นใน สอง ช่องนี้เราต้องใส่ password ที่เหมือนกัน สอง ครั้งนะครับ ก็ให้เราใส่ไปนะครับนะครับ จากนั้นกด next ไปนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็คือเรากำหนดค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากด execute ตัวนี้นะครับ ตัว MySQL ก็จะดำเนินการ start service ต่างๆนะครับ แล้วก็กำหนดค่าตามที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดเรากำหนดตัวอย่างถูกต้องนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้ว่าตัวติดตั้ง MySQL เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งตัว MySQL ที่พร้อมใช้งานนะครับ ตอนต่อไปเดี๋ยวจะมาดูว่าถ้าเรามีตัว MySQL อยู่แล้วเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ